สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาต่อกับโพนะครับผม หลังจากที่แล้วเราโมไปยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราจะมา ดูกันใหม่อีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ ภายใน เงาเงาช่ำๆเหมือนเดิมครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ นี่ผม ลวดที่ผมเลือกใช้นะครับผมก็จะเป็นค่ายนี้ครับผมลวดพันมือนะครับ เหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ ถ้าสั่งเขาสเปกโปก็จะตัดขาสั้นๆมาให้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็จะทับกันอยู่ แล้วก็บีบน็อตเอยบีบลวดให้มัน ชิดข้างในให้ได้มากที่สุดครับ แล้ว ใส่พอพอดีนะไม่ต้องแน่นมาก เสร็จแล้วก็จะได้มา ประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้คอยจิกนะครับ ดัด ดัด ดัดทรงลวดนะครับผม แล้วก็ ดัดแค่นิดเดียวนะครับ ดันขึ้นให้มันตรงเฉยๆนะครับผม นี่ก็เหมือนเดิมครับ ดันขึ้นให้ตรงนะครับ ไม่ต้องไปกดลวดอะไรเยอะนะครับ เราก็แค่กดดึงลงนิดนึงถ้ามันสูงเกินไปนะครับ เราก็แค่ดึงลงนิดนึงนะครับ ใช้ข้าวจิกดึงลวดให้มันเสมอกันนะครับ เราก็จะเริ่มเบิร์นที่ไฟ สี่สิบห้า อีกอย่างที่เราต้องมีครับก็คือแหนบเซรามิกนั่นเองครับ เราก็เริ่มกดไปเลยครับ อ่า ก็จะมีฮอตสปอตขึ้นนะครับ ค่อยๆเขี่ยนะครับ ค่อยๆเขี่ย ตัวนี้ต้องเขี่ยเบาๆนะครับ นี่ครับก็ไม่มี hotspot ขึ้นแล้วนะครับผม ประมาณนี้ครับแล้วก็ใส่สำลีกันเลยครับ สำลีนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นของ ค่ายพันมือนะครับเพราะว่ารู้สึกใช้แล้วถูกใจนะครับผมของค่ายนี้นะครับ เรามาใส่สำลีกันครับ นี่ครับเนื้อสำลีเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ขาวๆฟูๆนะครับ นี่นะพอเราได้สำลีประมาณนี้เสร็จใช่ไหมผม จะมาใส่เลยนะครับ เนี่ยสำลีเขาพอสั่งเสร็จก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับ พอเราเสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับผมจับมาขยุ่มแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดออกนะครับ จับมาขยุ่มนะครับ แล้วเราก็เนี่ยกรรไกรเสียบพอดีอะตอมนะครับแล้วก็ตัด มันจะไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับ ส่วนน้ำยานะผมผมเลือกใช้เป็นตัว มะนาวนะครับของบุญอามนะครับผมส่วนตัวผมว่าตัวนี้อร่อยนะครับ แต่อร่อยเขาเขาก็บุญอามก็ขึ้นชื่อว่าเด็ดทุกรสอยู่แล้วครับแต่ส่วนตัวผมชอบมะนาวนะครับตัวนี้ เราหยอดไปตรงกลางครับ แล้วก็กดค่อยๆกด ดูสำลีเขานะครับผมผมหยอดไปแค่นิดเดียวนะครับมันก็ไหลไปตรงอื่นแล้วนะครับ ดูสำลีเขาแบบเดินน้ำยาดีมากครับ แบบนี้ครับมาแล้วลั่นแล้วครับ โอ้ลั่นมากครับ ผมจะกดไฟต่ำๆให้ดูนะครับผมสักประมาณหกสิบห้านะครับหกสิบสี่ ลั่นครับผม ต้องยอมรับในตัวค่ายพันมือเขาเลยนะครับว่าลั่นมากเลยนะครับ ผมนี่รู้สึกถูกใจมากเลย กดไฟที่หกสิบสี่นะครับผม สวยเนาะ ลั่นลั่นจริงๆครับค่ายนี้นะครับ นี่ครับ พอใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมหน้าตา นะครับเงาๆกันเลยครับผมสีเงินนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราใส่ลวดของค่ายพันมือไปนะครับผมเราก็มาดูการกดไฟกันเลย นี่ครับผมใส่แล้ว ยิงไปโดนัทเลย สุดท้ายนี้นะครับผมใครมีสินค้าตัวไหนก็สามารถส่งมาให้รีวิวกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับ